สวัสดีชาวเน็ตวันนี้มาพบกับเฮียช้างจะพามาเล่นเกม Farm Invader ของค่าย พี จี นะ ทุน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เริ่ม bet ที่ ห้า บาท เป็นเกมแบบยานอวกาศหน่อยนึงอะ ต่างดาวมาบุกโลก หมุน สามสิบ รอบนะ ห้า บาทมาดูกัน แต่เฮียว่าเกมนี้ตัวละครดูแบบน่ารักดีนะ ไป จะเป็นไง อือหือ ดีไม่ดีเนี่ย ไป ถ้าไม่มีตัวคูณเฮียว่า แตกเต็มจอก็ไม่ค่อยได้อะไรเหมือนเดิม ไป โอ้ ไม่รู้จะลุ้นเนี่ย อ้าว มาลุ้นเข้า scatter เปล่า โอ้โห ไม่มาเว้ย อือหือ เป็นไง โอ้โหเหี้ย ไม่น่ามีอะไรอะ ไปเรื่อยๆ โอ้โห เฮ้ย แม่ โอ้โห โอ้โห ไม่ค่อยได้อะไรเลยเฮียไม่รู้จะพากไงเลย ไป มามาหมูหมูแกะแกะ มา ตัวคูณก็มาอีกหน่อย โอ้โห โอ้ได้มาสี่สิบแปดบาท หมุนต่อไป แต่เกมนี้ใครแบบ ใจร้อนหน่อยเฮียว่ามันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะ มันแบบ มันดูดขึ้นดูดลงอ่ะ มันเสียเวลาเยอะเฮียว่า เออมา แต่ถ้ามันเล่นแล้วได้เงินก็น่าเล่นหมดอ่ะเฮียว่า มาอีกไหมเออ เอาคูณหกมาเยอะๆเลยลูก เออ เอา อืม แกะมาแล้วสี่เนี่ยโอ้โห น่าจะได้เยอะอยู่นะเฮียว่า เออ เออ โอ้โห รางวัลใหญ่แตกได้เท่าไหร่สามร้อยกว่าบาท โอเค อือหือ ไป ต่อไป อือหือ โอ้ เฮ้เฮียว่าเกมมันดู วันนี้ดูกระตุกกระตุกหน่อยนะ หรือเปล่า หรือว่าเฮียคิดไปเองวะ มา อือหือ สองบาทเลยฮะ ไป โอ้โห ปั่นไปเรื่อยๆเรา สู้ต่อไป อือหือ มา เริ่มด้วยคูณเนี่ย โอ้โห ไม่มีเหี้ยอะไรเลย แม่ โอ้ โอ้ เหมือนได้แตกใหญ่มาอย่างเดียว อืม เอาไงต่อกันวะ ไปไปเพิ่มเงิน เป็นสิบบาทนะ ปั่นสิบรอบดูก่อน เป็นไงมั่งครับ อือหือ โอ้โห ไป ไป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  เออ คูณมา เยอะๆหน่อย โอ้โห หมดหวัง ไอ้สัตว์ เออ คูณมาอีก เอ้า เข้า scatter ด้วยนี่หว่า อือหือ มา เต็มจอไปเลยโลก โอ้โห เออ ได้มาสามร้อยหกสิบ โอเค ไป ต่อไป หมุนฟรีแปดรอบนะ เกมนี้ ส่วนใหญ่เข้าสามตัวก็แปดรอบหมดอ่ะ ที่เฮียเฮียเห็นสี่ตัวสิบรอบ ตามสไตล์ของค่าย เออ เออ แล้วเวลาเข้าไอ้นี่ก็จะเป็นแบบคูณห้านะ เออ มาแตกให้ด้วยนะลูก ไอ้ห่าไม่ใช่มาแต่คูณนะ โอ้ยเฮียเอ้ย ไม่ไหวว่ะ โอ้โห ได้เลยมันนี่ โอ้โห เหลืออีกแค่สี่รอบมา เออฮะ เออ เอา ได้มาก่อนร้อย โอเคไหม มา ไป ไป เออ คูณสิบห้า โอเค เออ มา ไหลมาเรื่อยๆเลยลูก โอ้ ไม่มาว่ะ เออ ได้มาเท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบ น่าจะใช่นะ อืม โอเค ไป ต่อไป โอ้โห มา คูณมา เออ มาอีกไหม โอ้โห มาอีกไหม อือหือ หา มามา ได้อะไรมาร้อยกว่าบาทเออรอบสุดท้ายมาเจ็บแจมหน่อยลูกโอ้โหแม่งหมดโอกาสอะ เข้า free spin เมื่อกี้ได้มาเจ็ดร้อยสามสิบบาทโอเคอยู่ ไป ไป เรื่อยๆหาม สบายสบาย อ่า เออเข้า free scatter อีกแล้ว เป็นไงบ้างหนูโห โอ้โห มามา อ้าวหมุนนานจังวะ โอ้โห กูว่าค้างแน่เลยไอ้เหี้ยกูเข้า free spin แล้วแม่งมาค้าง ไอ้ห่าเอ้ย โอ้เซ็งเลยเฮีย ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยค้างแน่ๆดูทรงแล้วไม่รอดว่ะโอ้ ไอ้ขายไม่ว่างเฮียเอ้ามาอยู่ เอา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 รอดไหมนี่ โอ้โห ไอ้ห่าเอ้ย อืมเงินกูจะหายไหมเนี่ยไม่หายหรอกแต่แม่งเข้า free spin แม่ง โอ้หมดอารมณ์จริงๆว่ะ อะไรของมันวะเนี่ย โอ้ การทำธุรกรรมล้มเหลวเกิดข้อผิดพลาดอ่ะ กดโหลดใหม่ reload โอ้ ไอ้ห่าเกมปิดปรับปรุงแน่เลยวะ ไม่รอดว่ะโอ้ กดไงก็ไม่ได้เซ็งละไป เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ไม่รอดแล้วแหละเฮียว่าไอ้ห่าเอ้ย เหนื่อยจริงๆไปไปไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ